งเห็ดอะไรมันไม่มีพิษเนาะแม่เนาะ อืมอืมนี่นะทุกคน โอ้โหขายพร้อมผักติ้วเลย หมดไปตะกร้าหนึ่งแล้วยายโบนะคะ เนี่ยทุกคนโอ้โห โอ้โหร้อนแต่ว่า มันร้อนมากๆเลยสิ ร้อนแบบมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยไม่รู้จะเดี๋ยวแอดมินไลฟ์ ได้เท่าไหร่ก็เอานะคะเพราะว่ามันร้อนนะ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับไป ไปอาบน้ำ <laughs> เอาทุกคนเนาะ เริ่มออกมาแล้วถ้าถ้าเราจะเอาเห็ดก็ประมาณสิบโมงเนาะแม่เนาะ มาสิบโมงนะทุกคนถ้าอยากกินเห็ดก็มาช่วงสิบโมง สิบโมง สิบโมงเลยมาสิบโมงเลยถ้ามีมาก็มีเนาะแม่เนาะถ้าไม่มีก็ไม่เห็นนะแม่ก็ไม่ได้ละ <sighs> แต่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เบาอีสานสวัสดีจ้า สวัสดีเบาอีสานด้วยนะคะ แม่ก็รับเข้ามาอีกส่วนหนึ่งแกไม่ได้ไปหาเองหรอกแกรับเข้ามาเพื่อนๆเข้ามาขายก็รับเข้ามาขายอีกทอดหนึ่งนะคะสวัสดีเบาอีสานขอบคุณนะคะที่มารับชมเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่เข้ามาก็จะมาเลือกเห็ดอยู่ตรงจุดนี้แหละ มีเห็ดแล้วก็มีผักป่าอยู่ฝั่งนี้ ยายก็จะมาถึงประมาณสิบโมงนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ หมดละ <laughs> นะทุกคน ฝั่งนี้นะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยยี่สิบเก้าท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านที่มารับชมเนาะ นะคะฝั่งนู้นเขาได้อะไรเดี๋ยวไปดูด้วยฝั่งนั้นอะ อืม ก็ไม่ใช่นึกว่าเห็ดไม่ใช่นะทุกคนอันนี้จะเป็นข่า นะ ไอ้เนาะ มองเหมือนเห็ดนะคะเห็ดจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะของยายนะคะ ก็จะเห็ดฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ เนี่ย ก็บาเลือกได้ โอ้ ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะทักทายทุกคนทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็บ่าวอีสานนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจกันนะคะ อืมที่ช่องตะวัน รัศมีlifestyle นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้ววันนี้เป็นวันเกิดลูกชายนะทุกคน วันเกิดน้องหล่านะคะ น้องอุ้มนะคะ ก็ อืม ของลูกๆวันนี้ เห็ดนะคะเห็ดนะคะ เห็ดป่าเห็ดโขกด้วยจ้า อืม ตุมๆกับมีค่ะว่านะคะ อ่า ขายผักติ้วบ่มีผักโม่งบ่แม่แถวบ้าน
บ่บ่
บ่ ได้แต่ได้ก็เลยได้แต่ผักติ้วมา
จ้า
อืม
มาก็ได้บ่หลาย
อืมอืมอืมเดี๋ยวถ้ามันร้อนมาอีกมันก็จะออกเห็ดเห็ดละโงกมาอีกแหละ อีกรอบหนึ่งแหละนะ อืม นะทุกคนเนาะ เป็นเห็ดไข่ นะคะก็มีเจ้าเดียวแหละ ของยายเพราะเดินเดินทั่วแล้วไม่มี มาก็มาจุดนี้สิบสิบโมงแม่จะมาถึงแล้วสิบโมงนะคะ
เก้าโมง
สิบเก้าโมงสิบโมงนะคะมานะเก้าโมงครึ่งนะแม่เนาะ ประมาณนั้นแหละสิบโมงมาค่ะทุกคนเดี๋ยวฟังจุดนี้เด้อ แล้วก็ ขอบคุณหนึ่งเลิฟด้วยขอบคุณบ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มารับชมส่งกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพเห็ดนะคะก็มาหาเห็ดป่านนี้ถึงได้เจอนะทุกคน เนี่ย เอ้ยนะคะทุกคนเนาะ เห็ดเห็ดเนาะ แม่ก็จะค่อยวางแม่ขายกองเท่าไหร่ล่ะ
ห้าสิบบาท
กองห้าสิบนะทุกคน ขายกองห้าสิบนะทุกคนเนาะ โอเค สวัสดีสองเลิฟด้วยนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะมาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วแอดมินจะเก็บไฮไลท์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะก็มาเดินหาเห็ดก็เห็นนะคะก็มีแค่นี้นะคะทุกคนก็มีแค่นี้นะคะ เห็ดนะคะวันนี้ ที่ได้มานะคะทุกคนเนาะ ก็ เดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะค่อยไปต่อนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ